สวัสดีครับผม วันเซตนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการสุ่มกล่องของทางด้านสกินปืน กอซ่านะครับ ก็ ของก็จะมีประมาณนี้เลยครับ หลักๆเลยสิ่งที่ผมอยากได้ก็คงจะเป็นดาบสองเล่มนี้นะครับ เอ่อ เพราะว่าคราวที่แล้วผมก็เปิดไปแต่ก็ไม่ได้นะครับ เป็นของแพ็คของดาบสองเล่มนี้ เอ่อ คราวนี้ก็มีกลับมาให้สุ่มนะครับ ทางด้านของกล่องสกินปืนกอซ่านะครับ ก็หวังว่าคงจะไม่เกลือนะครับผม ผมก็คงคิดไว้อย่างนั้น โดยงบที่ผมมีก็ ห้าร้อย เหรียญ CM นะครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูอัตราการ drop ของทางด้าน skin ต่างๆกันนะครับ ก็ ของทองก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ส่วนของแดงก็ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็จะมีหลายอย่างมากเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ห้า ส่วนของที่เราต้องการนะครับ ก็จะอยู่ที่ เอ่อ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดสี่ห้า ส่วนต่างๆ ส่วนอื่นที่น่าจะโอกาสออกง่ายที่สุดน่าก็จะเป็นของสีฟ้านะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ พร้อมกันหรือยังครับท่านผู้ชม รู้สึกว่ามือผมจะสั่นมากเลยนะครับตอนนี้ ห้าร้อย เหรียญ เก็บต้องนานมาก แต่ไม่เป็นไร เพื่อดาบสองเล่มนี้ ไปเลย เราจะเริ่มกันกล่องที่หนึ่ง กล่องแดงครับผม มาแล้ว หนึ่งชิ้น โอ้ เป็นรถ อีกหนึ่งชิ้น สีแดง โห สีแดงแล้วครับ เป็นชุดนะครับผม มา กล่องที่สอง สีม่วงนะครับผม ว่าไง โอ้โห กางเกง สีม่วงอีก อ้าว ยังไม่ใช่ดาบนะครับ ไป กล่องที่สามครับผม สีแดงครับผม ว่าไง เป็นท่าเต้นนะครับผม ท่าเต้นย้อนยุค วี เอส เอส เป็นรถนะครับผม ไปกล่องที่สี่ครับผม ไปแล้วมีสีม่วงนะครับผม อื้อหือ สกินปืนนะครับ สกินปืนอีกแล้ว ว่าไง สกินปืนครับผม ไปที่กล่องที่ห้านะครับผม สีม่วงอีกแล้วครับ ว่าไง ดาบไหม โอ้โห สกินปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ เอ็ม สี่ หนึ่งหก ผมพูดผิด มาครับผม ต่อที่กล่องที่หก สีม่วงอีกแล้ว ดาบไหม อื้อหือ ไม่ออกนะครับ ดาบสีม่วงอีกแล้วครับ หืม ไม่ออกครับผม มาแล้ว ว่าไง อื้อหือ ได้รถซ้ำอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ อืม กล่องที่เจ็ดครับผม ไม่พูดทำความเพลง สีแดงมางี้ ว่าไงครับ อืม ยังไม่ของ ยังไม่ใช่ของที่เราต้องการนะครับ กล่องที่แปดครับผม สีม่วง โอ้โห ได้ซ้ำอีกแล้วครับผม ทำไมออกยากจังอ่ะ อื้อหือ ด่าเพอะเพื่อน โอ้โห ซ้ำอีกแล้วครับผม มา เหลือ สองกล่องสุดท้ายนะครับผม ทำไมไม่ออกอะครับ ไป โอ้โห น้ำเงินแจ๋ แต่ก็มีนะครับ ทางด้านของกระเป๋า ว่าไง สกินปืนนะครับ อ่า ได้แล้วครับ หนึ่งเล่ม โอ้โห นึกว่าจะไม่ได้แล้ว อื้อหือ <laughs> ก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งเล่ม กล่องสุดท้ายครับ ดีใจจัง มาครับ สีม่วง เปิดไป หนึ่ง สอง ว่าไง อื้อหือ ก็ ได้ เอ็ม สองสี่เก้า มาหนึ่งอีกหนึ่งกระบอก โอเคครับผม ก็หมดไปแล้วนะครับ ห้าร้อย เหรียญ CM ของเรา ก็ได้มาแล้วนะครับ ดาบ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ ได้ชุดมาหนึ่ง สอง สองชุด เดี๋ยวอืม มือสั่นหมดแล้วครับ ได้ของสกินปืนของ อืม อะไรเนี่ย เบลิวนะครับ สองกระบอกนะครับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ก็ของ M เอ็ม สี่ มาอีกหนึ่งกระบอก สกา สกาดูเหมือนว่าผมจะยังไม่มีสกิน และก็เบลิว วี เอส เอส ผมก็ยังไม่มี อืม มินิ สิบสี่ ผมก็ยังไม่มี ก็ได้ของมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ รถดูเหมือนจะได้มา รถคันนี้ผมก็ยังไม่มีสกิน แล้วก็ เอ่อ นี่ ดาบที่ผมต้องการนะครับ แต่ก็ได้ ได้มาก็ ก็ดีอะครับ อืม ถ้าผมต้องการอยู่พอดี ถึงจะได้มาเล่มเดียวก็ได้ นี่เราก็ได้อันนี้มาอีก แล้วก็หมดหรือยัง นี่ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ นี่ ก็สวยอยู่นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นของ เอส สิบสอง เค นะครับ ก็ ก็ ก็สวยอยู่แหละ ผมว่า อืม ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ที่เก็บมาต้องนาน ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับ คุ้มหรือเปล่า ผมว่าคุ้มแหละ ผมก็ดีใจนะที่ผมได้ดาบมา ใส่แล้ว ใส่ดู โอเคครับ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย
But it's too late now. I remember you and me, and how careless we could be.
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right.